ครับสวัสดีครับก็อยู่กับชายบ้านนานะครับ ก็ ยังอยู่กับ PC 200 ครับ รุ่น 6 ครับแต่นี้รุ่น 6 นี่ สงสัยจะเป็นแบบ
ตักได้เยอะ
มัน รุ่น 6 มันมี 2 รุ่นหรือ 3 รุ่นก็ไม่รู้นะครับแต่นี้สงสัยจะเป็นรุ่นแรกนะ แต่รุ่นแรกแต่สภาพยังสวยนะครับ คันนี้
ตักได้เยอะมาก
ก็ตักแบบ อุ้มๆนี่ แป๊บเดียว ประมาณ4 บุกี 5 บุกีนี่ ออกแล้ว รถ6 ล้อนี่ยิ้มเลยแหละครับ วันละ 30 เที่ยว 40 เที่ยว โอ้ ถ้าวิ่งในลักษณะนี้วิ่งแบบ ใกล้ๆวิ่งง่ายๆนะ
ตัว สามบุ้งกีเองจะเต็มแล้ว
วิ่ง ก็ใส่ประมาณ4นะครับ4 บุงกีครึ่งหรือถ้าตักให้มันล้นหน่อยก็5ครับ พอดีดูสวยงาม ถ้าดินอย่างเงี้ยสบายเลยครับ ขุดวิ่งสบาย ดินไม่ติดกระบะ วิ่งดำลงดำลงโอ้โห สบายเลย ถ้าเจอดินอย่างนี้ ก็ไม่ค่อยเหนื่อยอ้าว ตะแนน ตะแนน ทำอะไรน่ะนะ โอ้ลงมาแย่น้ำมันดูแล้ว วิ่งได้หลายเที่ยว น้ำมันรู้สึกว่าจะหมดแล้ววิ่งได้หลายเที่ยว อ๋อ แปลว่ามีแกลลอนน้ำมันสำรองครับ แล้วก็มาอยู่ภาพมุมสูงนะครับ อยู่บนขอบสระสูงสูง อ๋อ รถวิ่ง3 คัน ถ้าตักได้120กว่าเที่ยวหรือ130เที่ยวก็ ตกไปคนละ50เที่ยวนะครับ วันละ 5,000 กว่าบาทโอ้เที่ยวละ100นะ รถ6 ล้อเหลือเที่ยวละ100ก็50เที่ยวก็ 5,000 นะครับผม น้ำมันก็เฉลี่ยไป 1,100 รุ่น6กันนี้เมื่อกี้ก็ ถามกับ พี่นะครับก็ ผมเรียกว่าพี่ใหญ่เนาะ แกชื่อใหญ่นะครับ เรียกว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่ ก็ อายุแกเยอะแล้วละครับอายุ ก็ประมาณ50นี่แหละครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวไอ้ตรงที่เหลือนั้นอาจจะ ทำทางลงไปเอาหรือเปล่าหรือแบบไหนก็ไม่รู้นะ ว่าอาจจะทำทางลงไปเอานั่นแหละ คนขับระดับอาจารย์นะครับ ก็บอกว่า คนอื่นขับเร็วยังไงก็แล้วแต่ แต่สำหรับพี่ขับได้แค่นี้แหละ แกว่างั้นนะ แกว่า แต่ถามว่ารถเร็วไหมรถเร็วครับแต่พี่ขับได้แค่นี้พี่ขับอย่างนี้ ก็ จริงๆแหละครับ ต่อให้รถเร็วขนาดไหนแต่คนไม่เร็วเนาะ รถเร็วแต่คนไม่เร็วก็ขับอย่างนี้แหละครับก็ แต่ถามว่างานเดินไหมมันก็เดินเหมือนกันครับ ก็ถามว่าเสร็จไหมมันก็เสร็จเหมือนกันครับ เพราะการขับรถนี่ ไม่ใช่ว่าเราจะเอามันอย่างเดียวเนาะ จะเอามันจะเอาแรงจะเอาเร็ว เราก็ขับแค่นี้แล้วเราก็ดูหน้างานเอาว่ามันเป็นแบบไหน งานมันก็เดินเองแหละครับ ไม่ใช่ว่าจะเห็นเขาขับช้าแล้วก็ไปติฉินนินทาเขา มันไม่ดีนะครับ ทันทีเขาขับแค่นี้ คนเขาขับแค่นี้เขาขับอย่างนี้ แต่ก็ได้วันละ100-200เที่ยวเหมือนกัน วันนี้ก็6ล้อดำก็ฟาดไปคน30กว่าเที่ยว40เกือบจะ40แล้ว โอ้ก็ถือว่าแรงอยู่ครับ รถก็ไม่ช้าเท่าไหร่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์ให้นะครับผม สวัสดีครับ